มันเข้าไปในรั้ว
อืม โดนไหมเนี่ย ไม่โดนกันเลยอะตีให้ตั้งใจเล็งลูกให้ดีๆเลย
พอแล้วหนูไม่อยากเล่นกับคุณพอ
ไปโต้กันได้แล้วเดี๋ยวก็โต้กันได้เดี๋ยวถ้าเก่งก็โต้กันได้
ไม่อยากเล่นกับ
ไม่เอาไม่พูดอย่างนี้หรอก
ไม่อยากเล่น
เดี๋ยวน้องพอสก็เก่งขึ้น หนูก็ตีลูกน้องพอสไม่ได้เนี่ย พอส
มันพอทำไม่ดี
ตีให้มันตรงๆสิลูก ฝึกตีให้ตรงๆกันก่อน